เรียนประธานโครงการ เอฟ เอ Future Agent คุณสุรสิทธิ์ อุ้ยอลงกรณ์ ท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายทุกท่าน ท่านเจ้าของสำนักงานทุกสำนักงาน ท่านผู้บริหารทุกระดับและเพื่อนๆพี่น้องชาว เอฟ เอ ตะเคียนคู่รุ่นหนึ่งทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญ์ แก้วพระจันทร์ อยู่หน่วยจันทบุรี ยี่สิบสี่ สำนักงานคุณสิริกร ปิติบริบูรณ์ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ที่ชักจูงดิฉันให้เข้าสู่โครงการ เอฟ เอ คือคุณสิทธินีภูลสิทธิ์ ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า เพื่อให้ความรู้กับดิฉัน สิ่งที่ฉันได้รับจากโครงการ เอฟ เอ ก็คือทำให้ดิฉันได้รู้แบบประกันในในสิ่งที่ดิฉันไม่รู้มาก่อน ทำให้ดิฉันได้รับความรู้ ได้มีทักษะในการทำงาน ได้มีเอ่อความกล้าที่จะเข้าหาลูกค้า วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ออกมาพูดสุนทรพจน์ในเนื้อหาในหัวข้อแรงบันดาลใจในการทำงาน แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนหลายๆคนที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า แรงบันดาลใจเปรียบได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตทุกๆคน ดิฉันเชื่อว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจก็จะทำให้เรามีหลัก มีเส้นทางให้เราเดิน แต่ถ้าคนเราทุกคนไร้ซึ่งแรงบันดาลใจ เราก็คงเคว้งคว้างเหมือนเรือที่ล่องลอยอยู่ในแม่น้ำ ใครที่ไร้ความฝันและไม่มีแรงบันดาลใจในชีวิตแล้ว คงจะใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดมุ่งหมาย เนื่องจากแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่เตือนใจเราทุกคนตลอดเวลา ที่จะทำให้เราทุกคนได้นำไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จที่เราวางไว้ คนที่สำเร็จส่วนใหญ่จะมีแรงบันดาลใจ และมีความทุกคนมีแรงบันดาลใจที่แตกต่างกัน ส่วนแรงบันดาลใจของดิฉันก็คือครอบครัวค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของทุกๆคนคงอยากเห็นลูกๆประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเรียน การทำงาน และประสบความสำเร็จในชีวิต พ่อแม่ของดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ทุกครั้งที่เวลาดิฉันเกิดปัญหาจากการเรียนหรือการทำงาน ท่านจะเป็นคนที่ให้ความรู้และคอยให้กำลังใจดิฉันตลอด และพูดอยู่เสมอว่า แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้ว ดิฉันได้ยินคำนี้แล้ว รู้สึกมีแรงผลักดันขึ้น มีแรงที่จะก้าวต่อไปขึ้น แม่ของดิฉันสอนตลอดเวลาว่า คนเราเกิดมาบนความพร้อมที่ไม่เท่ากัน แต่คนที่ไม่พร้อมก็ใช่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอแค่คนเราถ้าบินไม่ได้ก็ให้เดินให้วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ให้เดิน ถ้าเดินไม่ได้ก็ให้คลาน ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเคลื่อนออกไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่ง เพราะทุกๆหนึ่งนาทีที่เราหยุดนิ่ง นั่นหมายถึง หกสิบ วินาทีจะมีคนสำเร็จก่อนเรา คุณแม่ของดิฉันเป็นแค่คนขายขนมครกค่ะ เอ่อ ดิฉันอยากทำให้ท่านภูมิใจ เพราะท่านเคยพูดว่า ท่านทำแค่ เอ่อ ขายขนมครก ไม่รู้จะมีปัญญาได้ส่งเสียลูกให้เรียนจบปริญญาเหมือนคนอื่นไหม พอดิฉันได้ยินคำนี้ปุ๊บ ดิฉันก็ตั้งความหวังและตั้งเป้าหมาย ว่าดิฉันจะต้องส่งเสียตัวเองเรียนให้จบปริญญาเพื่อเป็นของขวัญให้คุณพ่อกับคุณแม่ โดยมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพและไม่ขอตังค์คุณพ่อคุณแม่สักบาท เพื่อที่จะนำใบปริญญามาเป็นของขวัญให้ท่าน โดยดิฉันตั้งใจทำงานบางครั้งเหนื่อยนะคะ ท้อ แต่ทุกครั้งที่เหนื่อยและท้อก็จะนึกถึงหน้าท่านตลอดเวลา ดิฉันเชื่อว่าทุกอาชีพมีอุปสรรคหมด แต่อยู่ที่ว่าเราจะมีวิธีกำจัดอุปสรรคนั้นไปได้อย่างไร อุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ความสบายที่ยาวนานจะรอนรานความเป็นคน วันนี้ขอบคุณค่ะ